สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ mayu นะคะ วันนี้พี่ mayu จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาประกันชีวิต แล้วก็อนุสัญญาค่ะนะคะ เพื่อนๆหลายคนมีประกันชีวิตกันแล้ว มีอนุสัญญากันแล้ว แต่ว่าวันนี้พี่ mayu ไม่ได้มาขายประกันนะคะ แต่ว่าจะมาบอกเพื่อนๆว่าสัญญาประกันชีวิตกับอนุสัญญามีอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะคะ หาก เพื่อนๆคิดว่านะคะที่พี่ mayu คุยต่อไปนี้มันน่าสนใจก็แชร์ให้ กับเพื่อนๆคนอื่นได้พอจะรับรู้รับทราบกันด้วยนะคะ นั่นหมายถึงการประกันชีวิตหมายถึงสัญญาประกันชีวิตที่ยาวๆเลยค่ะนะคะ เช่นสมมุติว่าส่งประกันไป 20 ปี แล้วก็คุ้มครองจนเราอายุ 99 ปีหลังจากนั้น ก็จะจ่ายเงินก้อนคืนให้กับเราเลยนะคะ หรือจะจ่ายประกันแบบ ตามระยะเวลานะคะ สมมุติว่าเราต้องการความคุ้มครองแค่ 30 ปี จากนี้ไปจนถึง 30 ปีนะคะ เราก็จ่ายเบี้ย 30 ปี คุ้มครอง 30 ปี เสร็จแล้วปิดจบเลิกกันเลยนะคะ แล้วก็บางแบบประกันก็จะมีตัวเงินคืนให้ระหว่างปี เช่น ส่งไปปีที่ 1 สิ้นปีที่ 1 มีเงินคืน ปีที่ 2 3 4 จนถึงสัญญาตัวนั้นครบนะคะ ตามแบบที่เพื่อนๆเลือกซื้อกันไว้นะคะ แล้วก็อนุสัญญา หลายคนบอกว่า ซื้อประกันแล้วเบิกเคลมอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้พี่ mayu บอกว่ากรณีที่นะคะเราซื้อประกันชีวิต เราพี่ mayu ไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆซื้ออนุสัญญาอะไรไว้บ้างนะคะ ทีนี้อนุสัญญา ตัวที่1ที่พี่ mayu อยากเล่าให้ฟังก็คือตัวสัญญาประกันตัวอุบัติเหตุ หมายถึงถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ เรียกว่าอุบัติเหตุที่มีการจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้นะคะ เช่นซื้อไว้ 30,000 ก็จะจ่ายแต่ละครั้งของการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งให้ครั้งละ 30,000 30,000 30,000 เกิดทุกวันจ่ายทุกวันวงเงิน 30,000 ทุกวันนะคะ แต่เหตุครั้งเดียวกันสามารถจ่าย ต่อเนื่องได้นะคะ คือเหตุเกิดไปจ่ายวงเงินใหม่นะคะ ตัวที่1สัญญาตัวที่1 ตัวที่2นะคะ สัญญาชดเชยตัวอุบัติเหตุ หมายถึงถ้าเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ มีชดเชยอุบัติเหตุ เช่นสมมติ เดินชนหัวแตก นะคะ ตัวอุบัติเหตุจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แล้ว แล้วมีค่าชดเชยให้ด้วยนะคะ หมายถึงถ้าสมมติกรณีเกิดอุบัติเหตุแล้ว ยังทำงานได้อยู่นะคะ ก็จะจ่ายสมมติเราซื้อไว้ทุนประกันไว้สัก1ล้าน ก็จะจ่ายค่าบาดเจ็บตรงนี้สัก 2,000 แต่ถ้าหากเพื่อนๆกรณีเจ็บ ถึงขั้นกระดูกหักต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้ก็จะจ่ายสัปดาห์ละ 6,000 นะคะ ยังไม่ต้องถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าสมมุติกรณีอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตตัวสัญญาประกันอุบัติเหตุนี้ก็จ่าย สมมุติซื้อ 1 ล้านจ่าย 1 ล้าน ซื้อทุนประกันชีวิต 1 ล้านจ่ายอีก 1 ล้าน รวมเป็น 2 ล้านนะคะ ไม่งงนะคะ แล้วก็กรณีการถูกฆาตกรรมและ จราจลนะคะ ประกันที่ซื้อตัวฆาตกรรมและจราจลไว้หากเกิดเหตุ เพื่อนๆคงเคยได้ยินใช่ไหมคะ ที่ว่าลูกปืนหล่นลงมาใส่ เด็ก หรือใครก็ตามหล่นลงมากลางบ้านเลย หล่นลงมากลางที่นอนเลย เกิดเหตุเสียชีวิตตรงนี้ตัวไทยประกันชีวิตก็จ่ายให้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือสัญญาตัว ฆาตกรรมและจราจลนะคะ ทีนี้มีอะไรอีก มีตัวสัญญาสุขภาพการนอนโรงพยาบาล หรือสัญญาโรง ค่ารักษาตัวในโรงพยาบาล ตามแบบที่เพื่อนๆซื้อไว้นะคะ เช่น ซื้อค่าห้องค่ารักษาไว้ในชุดราคา 3,000 บาท ก็จะมีค่าห้องค่าหมอค่าอาหารค่าบริการพยาบาลอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ มีค่ายากินยาน้ำยาฉีดอยู่ที่ครั้งละ 30,000 บาท ค่าผ่าตัดครั้งละ 90,000 บาท ตัวนี้ หลายคนคิดว่า 90,000 บาททำไมเบิกได้ไม่หมด ตัวนี้จะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ศึกษารายละเอียดท้ายเล่มกรมธรรม์นะคะ ค่า ห้องผ่าตัด ค่าหมอผ่าตัดนะคะ ค่าวิสัญญีแพทย์ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่ไทยประกันชีวิตจ่าย และก็บริษัทอื่นไม่มีเลยก็คือสเต็มเซลล์นะคะ ของกรมธรรม์ประกันชีวิตไทยประกันชีวิตเท่านั้นนะคะ ที่มีสเต็มเซลล์ มีค่ารักษาต่อสเต็มเซลล์ 1 ครั้งต่อทุกเล่มกรมธรรม์นะคะ อยู่ที่ 300,000 บาทนะคะ แล้วก็สัญญาตัว ค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลนะคะ กรณีมีการนอนโรงพยาบาลซื้อไว้ 1,000 ตอนนี้ไทยประกันชีวิตมีจ่ายให้ 2,000 บาทในอายุ 21-59 ปีนะคะ แล้วก็ชดเชยกรณีที่มีการนอนในห้องผ่า การรักษาครั้งนั้นเกิดต้องผ่าตัดก็จะจ่ายสัปดาห์ละ วันละ 4,000 บาทกันไปเลยนะคะ แล้วก็ชดเชยโรคร้ายแรงนะคะ ป่วยเป็นโรคร้ายแรงถึงจ่ายนะคะ ถ้าไม่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงก็ยังไม่จ่ายนะคะ แล้วก็กรณีสูญเสียชีวิตจากโรคร้ายแรงก็จะจ่ายเบิ้ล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 กันไปเลย 2 เท่า 3 เท่านะคะ 100 เท่า 200 เท่าตัวนี้นะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆมีประกันอยู่แล้ว แล้วก็ยังสงสัยว่า สิ่งที่ตัวเองซื้อเป็นแบบไหนยังไงนะคะ สอบถามมาที่พี่mayuได้นะคะ ทักมาที่ใน inbox ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่ 2916 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทของอะไรนะคะ พี่mayuยินดีปรึกษานะคะ แล้วก็ยินดีที่จะ ให้คำแนะนำนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะต้องเป็นไทยประกันชีวิตเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้หากดีและมีประโยชน์พี่mayuก็ รบกวนให้เพื่อนๆขอแชร์ให้กับเพื่อนท่านอื่นทราบด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ